เกิดขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ คลิปก็บ่ไปไสมาไสเลยจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยออกมายืนยัน การเข้าถึงน้อยลงจ้า ผู้ติดตามก็น้อยลง ก็เลยลองมาไลฟ์สดลองเบิ่งเนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้เฮามันตะมุตะมิเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ตะมุตะมิเกินไป ยอดเหรียญก็ได้เนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็อยากให้เพิ่นพิจารณา บ่ได้ไปไสดอกจ้า สงกรานต์อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ไปไหนเลยบ่ โอ้ นะคะเนาะ บ่กลับบ้านกลับซองจักเทื่อบ่นะคะนะ ยายนะพิจารณาเบิ่งแหน่ว่าคลิปมันบ่มีคุณภาพปานนั้นบ่ค่ะ ถึงบ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลยนะคะ เหรียญก็น้อยน้อย ตะมุตะมิเกิน ทักทายกันมื้อนี้แล้วก็มาเบิ่งย้อนหลังให้กันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า บ๊ายบาย กัน เพราะว่ายายนางก็จะพยายามไปฮอดจอดถึงทุกคนล่ะค่ะเนาะ บางครั้งก็ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะค่ะเนาะ คันมื้อใดมีรายได้เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาจุดนี้กว่าเฮาจะไปคิด 60,000 มาได้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็หวังมีรายได้เนาะค่ะ มีรายได้เนาะค่ะ แต่ว่าขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า ทั้งไปทั้งกลับเนาะเพื่อนเนาะ ทั้งไปทั้งกลับ เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะค่ะเนาะ นะคะ จะไปสุรินทร์ก่อน คุยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มาเป็นกำลังใจให้กันแน่นะคะเนาะ นะคะ เวลาเฮาลงคลิปไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะเนาะ ปอดทำงานหนักก็เฮ็ดให้เฮาไอบ่เซาเด้พี่น้อง นะคะเนาะ จากปกติบางหันเริ่มปอดสิดีขึ้นแล้วเด้พี่น้อง นะคะ เริ่มจะ สวัสดี จอดมาถึงผู้ใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ บางครั้งก็พยายามไปให้สุดๆคือกัน คันไป พอแต่ไปแล้วก็ได้ 10 กว่านาทีนะคะเนาะ เมือบ้านก็ได้ มื้อนี้ก็เลยขึ้นมาไลฟ์จักหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนค่าการเนาะ มันจะได้แตกต่างกับไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดลงเดียวนะคะ เสริมเข้าไปอีกนิดนึงจ้าพี่น้องจ้า อันเพื่อนเพื่อนก็จะกลับมาหาเฮาแบบอันนี้เนาะค่ะเนาะ แต่คุมื้อนี้ก็ไปเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเหมือนเดิม แต่ว่าการมอง ทักทายให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ นะคะ ปีใหม่ไทยปีนี้ก็วันสงกรานต์ไทยนะคะพี่น้อง วันสงกรานต์ก็ขอให้พี่น้องทุกคนค่ะเนาะ ให้มายืนยันตัวตนจักหน่อยเพื่อเปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะ สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพตะมิแฮงบ่ขึ้นดอกค่ะ มีแต่ลดลง มื้อนี้ก็อยู่โต มื้อนี้อยู่โตนะคะเนาะ มื้อนี้อยู่โต เพราะว่ามันเหลือน้อย เขาเจ้าก็เลยบ่ มันวิสา โอ้ย คนนั้นวาสนาเราไปแล้วนะคะเนาะ เราก็มาทักทายแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะคะเนาะ ขอบใจนะ ก็เลยแบบขึ้นไลฟ์สดลองเบิ่งนะคะเนาะ มาหาแก้ปัญหาได้เนาะค่ะเนาะ ปัญหาซอยได้ นี่นะ เลยชิงกลับบ้านก่อนนะคะเนาะ กลับบ้านก่อนละ กลับลงมาแล้วนะคะเนาะ นะคะ เบื่อรถติดพี่น้อง โอ้ยเนาะค่ะ ติดแล้วมันทรมานนะคะเนาะ ข้อมูลมาเยอะๆค่ะเนาะ ข้อมูลสมัครข้อมูลอยู่เนาะค่ะเนาะ ว่าบ่สำเร็จก็ได้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จริงใจนะคะเนาะ สดแทบจะบ่มีคนเข้ามาเลยนะคะเนาะ นะคะ กะการเพิ่นบ่ส่งออกให้เฮาเนี่ยค่ะเนาะ เพิ่นบ่ส่งออกให้เฮา มันก็เลยการมองเห็นเนาะ สวัสดีค่ะ คุณวาสนา จันโนแซงนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจกันมื้อนี้นะคะเนาะ นะคะ อยู่กันจักหน่อย เป็นจั่งใดแน่เนาะ ทางใดฝนตกแน่เนาะค่ะเนาะ มาพูดคุยกันจักหน่อยนะคะเนาะ มาพูดคุยกันจักหน่อยนะคะเนาะ มาให้กำลังใจกันจักนิดจักหน่อยนะคะ เล่นอยู่แต่เฮือนนะบ่ <laughs> บ่ได้ไปเที่ยวไสบ่จ้า บ่ได้ไปเที่ยวไสบ่ บ่ได้พาลูกพาเต้าไปหาเที่ยวไสบ่ ของยายนางก็ไปบ้านเพิ่งมาล่ะค่ะเนาะ คันเขาเจ้าบ่พาเมือก็บ่ได้เมือดอกจ้า <coughs> เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ นะคะ เหมือนถูกปิดกั้นจริงๆนะพี่น้อง ยายนางก็เยี่ยมบ้านหมู่ปกติละค่ะเนาะ เยี่ยมบ้านหมู่ปกติเนาะค่ะเนาะ นะคะ น้องโคเฮาก็เห็น มาพูดคุยกันจักหน่อยนะคะเนาะ มาพูดคุยกันจักหน่อยนะคะเนาะ มาให้กำลังใจกันจักนิดจักหน่อยนะคะ จ้าพี่น้องจ๋านะคะเนาะ การรับชมจะดีปานใดนะคะ เหรียญก็ 1 เหรียญคือเก่า เอ้ย บ่แม่น 1 เซนคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง แต่ละคลิปก็ 1 เซนคือเก่า สองไปเนาะค่ะเนาะ วันที่ 13 ก็พระลงสรงน้ำเนาะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ พระลงสรงน้ำกันเนาะค่ะเนาะ พระลงสรงน้ำนะคะพี่น้องนะคะ ภาพแข็งแรงนะคะเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนนะคะเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคน แล้วก็เพราะว่าเฮาจะได้ตัดลงเรียวนะคะเนาะ นะคะ อีกนิดนึงเฮาก็ต้องลงแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจละจ้า พี่เข้ามา สวัสดีนะคะ ตะมิแฮงบ่ขึ้นดอกค่ะ มีแต่ลดลง มื้อนี้ก็อยู่โต มื้อนี้อยู่โตนะคะเนาะ มื้อนี้อยู่โต เพราะว่ามันเหลือน้อย เขาเจ้าก็เลยบ่ หยุดเอง กลับบ่มื้อนี้ โอ้ หยุดเองบ่มื้อนี้ กลับเลยแม่นบ่ มื้อนี้กลับแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่อยากลงหลายเด้อพี่น้อง อยากลงแค่คลิปสองคลิปนะคะเนาะ อยากลงเพื่อคลิปสองคลิปนี่นะคะ แต่มันก็เป็นไปบ่ได้ ทักทายให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ นะคะ ปีใหม่ไทยปีนี้ก็วันสงกรานต์ไทยนะคะพี่น้อง วันสงกรานต์ก็ขอให้พี่น้องทุกคน สวัสดีนะคะ เนาะค่ะเนาะ สีเทาก็ได้ มันบ่มีผลอีหยังก็ปล่อยมันไปเนาะค่ะเนาะ ปล่อยมันไป มื้อนี้ก็ขึ้นมายืนยันตัวตนจักหน่อย เพราะว่าบ่ได้ไลฟ์ <coughs> ทักทายกันได้เด้อจ้า ผู้ใดว่างก็เข้ามาทักทายกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มาทักทายให้กำลังใจสักหน่อยพี่น้องจ้า นะคะ ผู้ใดว่างก็เข้ามาพูดคุยกันจักหน่อยนะคะเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่คุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะเนาะ ไปก่อนหมู่แล้ว ไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็กลับมา ก็ย้านรถติดพี่น้อง ก็หนีรถติดเนาะค่ะเนาะ หนีรถติดก็เลยชิ่งกลับบ้านก่อนนะคะเนาะ กลับบ้านก่อนละ กลับลงมาแล้วนะคะเนาะ นะคะ เบื่อรถติดพี่น้อง โอ้ยเนาะค่ะ ติดแล้วมันทรมานนะคะเนาะ มันก็ได้หน่อยแฮงเนาะค่ะพี่น้อง นะคะเนาะ มันได้หน่อยแฮงก็เลย พอเฮาลง ลดลงเหลือสามคลิปจั่งซี้ เหรียญเฮาก็ลดลงหลายนะคะเนาะ ลดลงหลายก็เลยจำเป็นต้องลงสี่ ไปเที่ยวไสน้อลูกสาวสงกรานต์ อยู่เที่ยว ไปเที่ยวไสน้อลูกสาวสงกรานต์ อยู่เที่ยวไอกระดอกกระแดก เป็นกำลังใจดีๆ ให้กันนะจ้า พี่น้องผู้ใดว่างก็เข้ามาพูดคุยจักหน่อยนะคะเนาะ มาพูดคุยให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ สมกับเฮาเฮ็ดงาน <coughs> เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าละค่ะเนาะ ก็จะถึงครึ่งชั่วโมงคือกัน มื้อยายนางเฮ็ดคอนเทนต์จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ <coughs> เฮ็ดคอนเทนต์จักหน่อยเด้อพี่น้อง จะเฮ็ดลงเรียวนะคะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาก็ดีใจ พ่อกับแม่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ นะคะ <coughs> อ้วนก็บ่ดีเด้พี่น้อง ปอดรู้สึกว่าจะเฮ็ดงานหนัก สีฟ้าสีน้ำเงินคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าก็ได้แป๊บเดียวนะคะ ก็ได้แป๊บเดียว บ่รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นนะคะเนาะ <coughs> คือเก่า บางคลิปก็ได้ 0.01 เนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็เลยได้จำเป็นต้องลงหลายเนาะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ นะคะ ที่มาคอยสนับสนุนกันนะคะเนาะ มาชมคลิปชมโฆษณาให้กันแต่ละมื้อก็ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจดีๆ สวัสดีนะคะ ระบบระเบียบเพิ่นก็จักมีอิหยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ตามเพิ่นแทบจะบ่ทันเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ นะคะ บางคนก็ท้อแท้ละ ได้คุณภาพปานนั้นบ่เนาะค่ะเนาะ นะคะ ที่ลงไปแล้วมันบ่มีคุณภาพอิหยังเลยบ่ค่ะ นะคะ ก็อยากให้อันพิจารณาเบิ่งจักหน่อยนะคะเนาะ หลายเนาะค่ะเนาะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆ สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ สู้ต่อไป ลงคลิปต่อไปเนาะค่ะ <coughs> คอยเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้า ที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ไลฟ์จัก 20 นาทีก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์จัก 20 นาทีก็เหลืออีก 6 นาทีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาเปิดไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็ได้เนาะค่ะเนาะ นะคะ ขอโทษไว้ตรงนี้เลยนะคะเนาะ นะคะ ขอโทษขออภัยไว้เลยนะคะ คันไปบ่เริ่มเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหั่นคนเล่นก็เริ่มเล่นแล้วล่ะค่ะเนาะ เริ่มเล่นแล้ว แต่ว่าประเพณีไทยเฮาก็กำหนดแต่วันที่ 12 ไปเนาะค่ะเนาะ นะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ ผู้ใดว่างก็เข้ามาพูดคุยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่คุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า นะคะ ผู้ใดว่างก็เข้ามาพูดคุยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่คุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ จักนาทีแล้วเนาะพี่น้อง 12 นาทีผ่านไปนะคะ เล่นอยู่แต่เฮือนน่ะบ่ บ่ได้ไปเที่ยวไสบ่จ้า บ่ได้ไปเที่ยวไสบ่ บ่ได้พาลูกพาเต้าไปหาเที่ยวไสบ่ ของยายนางก็ไปบ้านเพิ่งมาเด้อค่ะพี่น้องนะคะเนาะ เอาหน้าเอาตามาออกซุมื้อเนาะค่ะเนาะ <coughs> หรือว่าจะ